เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม ออนมิดซี Channel นะครับ ผมจะพามาสร้าง Gamepass ขายใน Roblox นะครับ เสร็จแล้วกดเข้า Google นะครับ เขียนไปว่า Roblox ROBLOX นะครับ เป็น Roblox อย่างนี้กดเข้าไป มันจะมีคำว่า Roblox นะครับ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ ดำเนินการต่อในเบราว์เซอร์ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่สมัครมันก็จะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วกดไปที่สร้างนะครับ <coughs> สร้าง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  มันก็จะขึ้นอย่างนี้ กดจุด3จุดข้างบน กดเลย กดเว็บไซต์เวอร์ชันเดส เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ กดที่ Passes ผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นภาษาไทยมันก็จะเขียนว่าผ่าน อย่าให้ดูนะครับ รอก่อน มันน่าจะนานนิดหน่อยนะครับ ไม่นานมาก มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นผ่านอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับสำหรับคนจะสร้าง Gamepass เสร็จแล้วเราให้กดไปที่เลือกไฟล์นะครับ กดเลือกไฟล์ กดไฟล์นะครับ อันนี้สำหรับรุ่นหัวเว่ยเหมือนผมนะครับ
ไปเอาน้องเด้อไปเอาน้องเด้อ
ตุ๊กตายนนะครับ
มามาหาแม่มามาหาแม่มา
เสร็จแล้วให้เรากดไปที่รูปภาพที่เราต้องการนะครับ
จ้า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 โอ้ใครเป็นใครเป็น
นี่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่าผ่านนะครับ
พ่อพ่อ
กดดูตัวอย่างครับ จุด3จุด3จุดเลย สร้างบัตรพราน อันนี้ทำในโทรศัพท์นะครับ แนะนำแบบโทรศัพท์นะครับ รอก่อนนะครับ ชื่อ ไม่เอานะครับ ขึ้นยังไม่ครบเลย หรือว่า
เออพ่อมาพ่อมาแล้ว
เสร็จแล้วให้เรา กดยืนยันการอัปโหลดครับ
มาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วมันก็จะอยู่หน้านี้ หน้านี้แล้ว
คืนบ่หลับบ่นอนเห่าบ่ซั้น
กดตรงนี้เขียนชื่อลงไป เราต้องการชื่ออะไร
บ่เฮาจังได
อิหยัง
แมวอยู่เทิงหลังคาน่ะ
กด เขียนชื่อนะครับ เขียนไปว่า อะไรก็ได้นะครับที่ต้องการเขียนชื่อของมันนะครับ
ขี้เหี้ยน เนาะ
นะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนแบบภาษาอังกฤษหรือไทยนะครับผมเขียนอังกฤษนะครับ
ขี้เหี้ยน จับ
Game Plus
บ่ล่ะ
นะครับ เสร็จแล้วครับ ไปอารมณ์ดี อารมณ์ดีนะครับ สร้าง Gamepass สำเร็จแล้ว เสร็จแล้วให้กดไปที่ ตรงนี้กำหนดค่านะครับ
เว้าอิหยังผู้เดียว
กำหนดค่าเสร็จแล้วมันจะขึ้นที่หน้านี้ หน้านี้เลย ให้เราลบชื่อปัจจุบันมันออกและตั้งชื่อของเราไปใหม่ โดยการเขียนป้าย โอ้ เกมพาส ไม่รู้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว อารมณ์ดีอารมณ์ดี Game Pass อารมณ์ดี เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่รูปภาพนี้ รูปภาพที่คุณต้องการ กดฝ่ายขายตรงนี้ เสร็จแล้วกด save
มาหาแนวกินซะลูก
กด save
ไปอาบน้ำ
เสร็จแล้ว
จ้าเออดีใจดีใจ
ก็กดที่ตรงนี้ เสร็จแล้วใส่
อี
Robux ที่ต้องการขายนะครับ
เอออาแจก
ผมจะใส่เพียง3 Robux นะครับ ผมเอานิดเดียว สีก็พอละกันนะครับ ฝากอุดหนุนผมด้วยอัปเดตเรียบร้อย
พอเจ้า
เสร็จแล้วเราก็ออกจากตรงนี้
ไม่เลิก
ไปหน้า Roblox มาดูว่า Gamepass จะขึ้นมาไหม one two go มาสิ มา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 ไม่รู้นะครับว่าจะมาไหม แต่นี่ครับมาแล้ว มาจริงๆด้วยครับนี่ ฝากอุดหนุน Gamepass ผมด้วยสอนแล้ว
พูดดังไปเรียกเขา
มาครับเด็ด
ขี้มูกมันไหลไหลต่ำๆเรา
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากอุดหนุน Gamepass ผมด้วยนะ